วันนี้เอาข้าว ถ้าใครปลูกพืชอื่นก็มาคุยกันใหม่ ใครปลูกมันบ้างนอกจากข้าวใครปลูกพืชอื่นบ้างนอกจากข้าว
การถอดรหัสภูมิปัญญาชาวนา ภายใต้โครงการแนวทางการขับเคลื่อนเชิงพื้นที่ต้นแบบ กรมพัฒนาที่ดิน โดยมีท่านรองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน นายอนุวัฒน์ โพธินา ร่วมจัดเวที และอาจารย์ประทีป วีระพัฒนนิรันดร์มาร่วมในวันนี้ด้วย การวางแผนการพัฒนาเชิงพื้นที่ควรน้อมนำหลักการทรงงานรัชกาลที่ เก้า ระเบิดจากข้างในไปสู่การปฏิบัติ โดยให้คนทำเป็นคนคิด กำหนดเข็มทิศสร้างสุข นำทางการพัฒนา แล้วใช้ Smart เอ สี่ จัดทำแผนปฏิบัติการบนฐานคิดการพึ่งตนเอง ซึ่งเครื่องมือนี้ใช้ได้ตั้งแต่ระดับบุคคลจนถึงชุมชน เป้าหมายสูงสุดของการพัฒนาเชิงพื้นที่ระดับตำบล คือความสุขของคนในตำบล โดยมุ่งสร้างความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ของเกษตรกรและภาคีการพัฒนา ขั้นที่ สี่ จัดทำแผนปฏิบัติการโดยใช้ Smart เอ สี่ เร็ว ช้า หนักเบา ในระยะเร่งด่วนนี้ ควรสร้าง Quick Win เพื่อทำให้เกิดประโยชน์ในฤดูปลูกข้าวครั้งต่อไป ชาวนาก็จะให้ความสนใจเข้ามาร่วมเรียนรู้ จึงนำมิติต้นทุนการผลิตมาวางแผนปฏิบัติการ บนฐานคิดการพึ่งตนเอง โดยใช้ Smart เอ สี่ เป็นเครื่องมือให้คนทำเป็นคนคิด ใช้จัดทำแผนปฏิบัติการ เริ่มจากการตั้งเป้าที่ชัดบรรลุภายใน หนึ่ง ปี หรือ หนึ่ง ฤดูปลูก วิเคราะห์ปัญหารอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศา แต่แก้ที่จุดเล็กไม่เกิน สาม ปัญหาที่แก้ได้ แก้ทัน แก้ง่าย ส่งผลมาก ขั้นที่ ห้า ถอดรหัสภูมิปัญญาชาวนา เพื่อใช้แก้ สาม ปัญหาร่วม โดยการแบ่งกลุ่มชาวนาเข้ากลุ่มตามความถนัด หนึ่ง ปัญหาร่วมควรมีหลายทางออก เมื่อได้วิธีการตามภูมิปัญญาชาวนาแล้วนั้น นำมาทำแผนการปฏิบัติการตามภูมิปัญญาชาวนา เพื่อนำไปสู่แปลงทดสอบของเกษตรกรในการนำภูมิปัญญาที่ได้จากการถอดรหัสไปปฏิบัติจริงในพื้นที่ของชาวนาในตำบลหลุมข้าว อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาต่อไป